ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำได้มาเที่ยวป่าเด้อพี่น้องเอ้ย เที่ยวป่าเที่ยวเขาได้มื้อนี้ฮะ ทิวทัศน์ เที่ยวเขาภูระหว่างบ้านจันเพ็ญ บ้านจันเพ็ญ บ้านโคกกลางพุ้นละ ภูนี่ ภูจันเพ็ญโคกกลางบ้านม่วง ว่าง่าย ภูหม่องนี้ บ่แม่นได้ภูบ้านม่วงก็ได้ มันพังทางทางพี้ ทางอันพญาเต่าหินใหญ่เต่างอยเพีย คือพังทางพี้ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้าผ่านมาเลยได้มาถ่ายทำเนาะ ถ่ายทำหม่องนี้ แล้วก็เห็นน้ำออกมาจากถ้ำพี่น้องเอ้ย ไหลออกมาแฮงเติบได้ แฮงเติบ น้ำนั่นก็ได้ ไหลออกมาจากถ้ำ ลุงผู้ข้าอยู่ทางพุ้น เอิ้นเมืออยู่ ผู้ข้าก็ยังถ่ายทำยังบ่แล้ว ก็เลยแชทถ่ายทำออกไปเนาะ ลุงกันมงคลเขาเจ้าเพิ่นก็ถ่าผู้ข้าเพิ่นนี่ จากเมือเอาเรือใดเนาะ น้องคือเพิ่นย่างเข้ามาถ่ายทำในป่านี่ ในห้วยหินอันนี้ น้ำก็ออกมาแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย น้ำนี่ก็ได้ นี่ ออกมาหม่องเดียวได้พี่น้องเอ้ย ผู้ข้าสิพาไปเบิ่งเนาะ น้ำมันออกบ่ นี่ น้ำออกมานี่นี่พี่น้องเอ้ย น้ำนี่ แฮงเด้อ มาในหีบพี่น้อง มื้ออื่นก็บ่เห็นได้ เห็นเท่านั้นนี่น้ำ จักมาแต่ไส นี่ผู้ เป็นน้ำไหลออกมาเนาะ แต่บ่จักว่าเขาเป็นห้วยหยัง ข้าก็บ่จัก ถ้ารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แนวใดก็ผู้ข้าก็สิพิมพ์ไปอยู่ดอกว่า เว้าห้วยหลงนาโซ่ ตัวนี้แหละ ห้วยหลงหินนาโซ่ บัดผู้ข้าส่งงานก็ได้ มันบ่เคยเห็นห้วยนี่ ห้วยหลงอันนี้ ผู้ข้าเห็นเบิ่งมันคือ เป็นงามๆในตาเนาะ เป็นคักๆเลยเขาว่าถ่ายทำได้ ถ่ายทำรีวิวให้ผู้ติดตามข้าเบิ่งเนาะ ของพุ่นก็เป็นแบบนั้นนะพี่น้อง เป็นถ้ำนะโป๊ะ เป็นถ้ำเป็นนั่นได้ อันนี้ก็เป็นแบบนี้ น้ำก็ไหลแฮงจักเทื่อได้พุ้น น้ำออกบ่อ ออกในหินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นยามฝน ฝนหย่าแต่เหิง ทางน้ำมันยังออกบ่ออยู่ได้ โอ้ จากนี้ลงไปก็สูงเติบอยู่พุ้น กินมิ่มอยู่ได้ ผู้ข้าเห็นแล้วหม่องน้ำออกบ่อ ออกในหินพี่น้องเอ้ย นี่รถผ่านเนาะ ทางผ่านเนาะ ทางไปกรุงเทพฯ ไปพี่น้องนี่ เส้นนี้ทางไปกรุงเทพมหานครบ่ได้ ไปทางโคกลางพู้นแล้ว ข้าได้แวะเข้ามาถ่ายทำเนาะ เบิ่งคือเป็นห้วยเป็นหิน เลยย่างเข้ามาถ่ายทำผู้ข้าก็ได้ มาเข้าเบิ่ง โอ้ บรรยากาศเย็นแท้เข้ามานี่ ฮ้อนก็ฮ้อนสิหนาวพุ้นเลยพี่น้อง น้ำก็ใสแท้ๆ น้ำก็ได้ น้ำก็ใสเย็นนี่ต่างหากไอ้น้ำนะพี่น้อง ห้วยหลงมันนาโส่ หากบ่มีกบมีเขียดได้ กบเขียดบ่มี หากบหาเขียดบ่มีพี่น้อง มีแต่หินนี่แหล้ว สวยงามหินก็ได้ ผู้ข้าเบิ่งแล้วได้ สวยงามพอสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เว้าจะได้เบิ่งแต่อันทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย ได้เบิ่งหินพร้อม เบิ่งหินภูเขาบ้านม่วงพร้อมได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข้ามาก็ได้ โอ้ บ่ได้คิดว่าจะได้ถ่ายทำแบบนี้ก็ได้ถ่ายเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ผู้ข้าก็จะหาทางเมือแล้ว ลุงผู้ข้าเพิ่นหาแล้วเนาะ เพิ่นหาผู้ข้าแล้ว เดี๋ยวผู้ข้าสิได้เมือ ก็หาทางเมืออยู่พี่น้องเอ้ย แนวใดก็จบคลิปพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ